Yang dulu bukanlah yang sekarang.
ศาสนาหลักของชาวบาหลีคือศาสนาฮินดูที่เรียกว่าฮินดูธรรม มีผู้นับถือมากกว่า 93% ซึ่งได้รับอิทธิพลจากชวา เป็นการผสมผสานกันระหว่างศาสนาฮินดูแบบที่นับถือพระศิวะเป็นใหญ่ กับศาสนาพุทธซึ่งแพร่หลายเข้ามาก่อนหน้า โดยหลักปฏิบัตินั้นมาจากปรัชญาอินเดียร่วมกับการประกอบพิธีกรรมต่างๆตามความเชื่อท้องถิ่น การผสมผสานกันนี้เองทำให้ศาสนาฮินดูที่บาหลีแตกต่างจากฮินดูที่อินเดียไปมากครับ ชาวบาหลีนั้นเชื่อในธรรมชาติว่ามีพลัง และเชื่อในจิตวิญญาณว่าทุกๆสิ่งจะมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ นอกจากนี้ยังมีความนับถือในบรรพบุรุษและวิญญาณของผู้ล่วงลับด้วยครับ
Paling mulia membantu keluarga di rumah. Sekolah dulu ku nggak punya biaya, terpaksa ku harus mencari nafkah. Tetapi aku tak berputus asa.
ที่นี่ครับตีต้าเอ็มปูนะฮะหรือว่า Holy Spring Temple นั่นเองครับคือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เป็นบ่อน้ำอยู่สองฝั่งนะครับที่คนบริเวณนี้เชื่อว่าเวลามาอาบน้ำจากที่นี่แล้วจะดูแลในเรื่องของสุขภาพอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าใครบางคนมีบุตรยากก็มาอาบได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าในเรื่องของการงานนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะมาอธิษฐานในเรื่องอะไรซึ่งด้านหน้าจะมีโซนให้อธิษฐานก่อนพออธิษฐานเสร็จแล้วนะครับค่อยเข้ามาเรื่องของอาบน้ำตรงนี้กันนะครับทีนี้เรื่องของประวัตินะครับอยากทราบว่าน้ำมาจากไหนคือจะบอกว่าระบบน้ำตรงนี้นะไม่ได้เป็นแบบระบบประปาเหมือนสระว่ายน้ำอะไรที่เราเข้าใจนะครับคือเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาจากน้ำพุจริงๆนะครับแล้วไหลออกมาตรงนี้แล้วมันก็โฟลว์ทิ้งไปเลยปกตินะครับนั่นทำให้น้ำมันใสอยู่เสมอไม่ได้มีคลอรีนหรือว่าระบบระบายน้ำอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูน้ำพุข้างในนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงคือมีเรื่องเล่าอยู่ครับเขาบอกว่ากษัตริย์ในสมัยก่อนมายาดนาวะนะครับซึ่งเขา แข็งแกร่งมากครับ very powerful เลยเมื่อกี้เขาบอกนะฮะแล้วก็คือนับถือว่าตัวเองเป็นพระเจ้าขนาดนั้นเลยนะครับทีนี้ก็อดอินดราครับก็คือเป็นพระเจ้าที่สมัยก่อนคนสมัยก่อนเชื่อนะครับต้องลงมาปราบแล้วล่ะเพราะว่าจะเหิมเกริมเกินไปแล้วนะครับเขาส่งทหารลงมา200คนคุณผู้ชมลงมาเสร็จจะมาปราบใช่ไหมครับปรากฏกษัตริย์องค์นี้ฮะไปวางแบบเขาเรียกว่าวางยาครับจนทุกคนป่วยหมดเลยก็จะไม่มีกำลังรบอยู่แล้วนะครับพระเจ้าอินดราก็อดอินดราก็เลยใช้อาวุธนะครับซึ่งเป็นอาวุธสมัยก่อนครับน่าจะเป็นทรงยาวๆปลายแหลมนี่แหละครับก็ปักลงมาที่พื้นโลกเลยครับทำให้เป็นรูแบบนี้ปึ้งแล้วน้ำก็พุ่งขึ้นมานะครับแล้วก็เอาน้ำเหล่านี้มาให้กองทหารทั้ง200คนกินปรากฏกองทหารนั้น เขาเรียกว่าอาการกลับเป็นปกตินะครับสุขภาพดีขึ้นมานะครับคนแถวนี้ก็เลยเชื่อว่าน้ำแห่งนี้ก็เลยเป็น Holy Spring นะครับหรือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาก็เลยมาอาบบางทีก็กินเอามาล้างหน้านะครับแล้วก็เชื่อว่าจะทำให้สุขภาพดีแล้วก็การงานดีอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง
Ku yang dulu bukanlah yang sekarang. Dulu ditendang, sekarang ku disayang. Dulu, dulu, dulu ku menderita, sekarang aku bahagia. Cita-citaku menjadi orang kaya. Dulu ku susah, sekarang alhamdulillah. Bersyukurlah pada Yang Maha Kuasa, memberi jalan untukku semua. Cita-citaku menjadi orang kaya. Oi, dulu ku susah, sekarang alhamdulillah. Bersyukurlah pada Yang Maha Kuasa, memberi, oh, memberi jalan untukku semua.
Sedang apa dan di mana? Dia, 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 ku mencari namun tak ada kabarnya.
นี่ครับคุณผู้ชมระหว่างทางที่จะเดินไปกุนุงกาวีนะครับซึ่งเป็นหินแกะสลัก ซึ่งต้องเดินลงไปประมาณ 1 กิโลนะครับจากหมู่บ้านนะครับ ก็เจอกับศาลพระภูมินั่นเองศาลพระภูมินะครับถ้าเรียกเป็นศาลพระภูมิกับบ้านเราอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ฮะจะเล่าอย่างนี้ก่อนครับว่าหมู่บ้านแถวนี้นะครับคือเขาก็จะแบ่งเป็นเขตหมู่บ้านเลยนะครับเขาเรียกว่า village เลยนะครับสำหรับที่เกาะบาหลีแต่ว่า ในลักษณะนี้นะครับคือเขาบอกว่าพื้นที่บริเวณนี้มันจะมีเจ้าของเนี่ยไม่ใช่ของมนุษย์ บางทีก็จะเป็นของผีแบบ ghost เลยเขาใช้คำว่า ghost เลยนะครับทีนี้ก็เลยต้องมีวัดขึ้นมาครับเป็น guardian temple ต่างๆ เพื่อเขาเรียกว่าคอยปกปักรักษานะครับคอยให้เป็นที่อยู่ของเหล่าสปิริตเหล่านี้นะครับแน่นอนว่าก็ต้องมีศาลพระภูมิเหล่านี้ด้วยนะครับและระหว่างทางลงไปก็พบแบบนี้นะฮะแล้วก็ยังมีแบบเขาเรียกว่าการขายของแบบเหมือนแบบยังใช้ชีวิตแบบปกติเลยนะครับของชาวบาหลีหรือ Balinese นะครับสองข้างทางเลย เดี๋ยวเราเดินไปประมาณ 1 กิโลครับไม่น่านานแล้วเดี๋ยวจะได้พบกับหินแกะสลัก ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าโอ้โหอลังการนะสูงเกือบ8 เมตรนะไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
Cintaku kembali. 7 hari dalam seminggu.
อ๋อแล้วก็มีเรื่องของเครื่องเซ่นด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาที่บาหลีนะครับแล้วเจอกับเหมือนเป็นใบตองห่อของอะไรสักอย่างนะครับที่นี่เขาเรียกว่า offering หรือว่าเป็นของที่เป็นเขาเรียกว่าถวายหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องเซ่นนั่นแหละนะฮะทีนี้จะมี2ตำแหน่งนะครับถ้าเกิดว่าวางที่สูงหน่อยหรือว่าวางที่แบบระดับมือเราเอื้อมถึงนะครับนั่นคือเครื่องเซ่นให้กับ God หรือว่าพระเจ้านั่นเองนะครับเพื่อขอพรอย่างเช่นเมื่อกี้เรานั่งรถมานะครับ คนขับรถตู้เนี่ยของเราเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาเครื่องเซ่นเนี่ยวางไว้ที่หน้ารถนะครับพร้อมเงินพร้อมกับเครื่องเซ่นต่างๆครบหมดเลยนะครับเพื่อให้ทำงานได้อย่างปลอดภัยอย่างเงี้ยขับรถแล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุนะครับแต่ถ้าเห็นอยู่ตามพื้นก็อย่าไปเหยียบนะครับเพราะเขาบอกว่าจะป้องกันไม่ให้เหล่าสปิริตที่อยู่ใต้พื้นดินเนี่ยนะครับขึ้นมารบกวนแล้วก็มาสร้างความรำคาญให้กับเรานะครับ ก็เหมือนเป็นยูนิฟอร์มของทุกสถานที่ที่ไปนะครับที่เป็นโบราณสถานต่างๆหรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็จะมียูนิฟอร์มซึ่งก็ต้องเป็นผ้ามาพันให้ทุกคนเลยนะครับก็ต้องอาจจะต้อง donate ให้เขานิดนึงนะครับเพื่อเขาจะได้ดูแลผ้าเหล่านี้ให้เราทีนี้ค่าเข้าที่ตะกี้เดินลงมานะครับ 15,000 รูปีเท่านั้นเองก็คือ45 บาทถ้าสำหรับเด็ก 7,500 รูปีนะครับประมาณ 22 บาท 50 สตางค์ดีนะที่เรียนเลขมาเนี่ยคูณให้คุณผู้ชมรวดเร็วมากเลยนะไม่ต้องไปดูที่ไหนแล้วดูรายการ Boarding Pass ที่เดียวจบ ความรู้ใหม่คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นผ้าคาดเอวเล็กๆแบบนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ใส่ขายาวมาแล้วนะครับไม่ต้องนุ่งโสร่งเขาบอกว่าเป็นนุ่งแบบเป็นถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก scarf นั่นแหละก็คือเป็นผ้าคาดเอวนะครับภาษาอินโดนีเซียเรียกว่าสเลนดังก็คือแบบนี้นะฮะแต่ว่าถ้าแบบใส่ขาสั้นมาก็แบบสามส่วนอะไรเงี้ยก็ต้องนุ่งโสร่งนะผืนเต็มๆเลยนะอย่างนั้นก็ยังเรียกว่าโสร่งอยู่นะความรู้ใหม่นะจำเอาไว้ให้ดี